อ่ะสบายดีตอนเช้าเจริญพร มื้อนี้ครูว่าเนาะสิได้เข้าเมืองเมืองปากลาย มาเบิ่ง ไอ้ผีตาโขนเนาะที่เขาว่าผีตาโขนอยู่เมืองปากลาย สินำพาญาติโยมไปเบิ่งนำกันเด้อ อ่ะตอนนี้กำลังสิข้ามขัว ใครบ่เคยเห็นผีตาโขนเนาะ สิได้เห็นนำกันในมื้อนี้ อ่ะเข้าสู่เขตเมืองปากลาย
วันนี้ก็เซารถตู้มาเที่ยวนั่น
เที่ยวโดยเฉพาะเนาะ
รถตู้
อ่าเขตเมืองปากลายแล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นผีตาโขน รถก็ติดๆนี่นะ มาเบิ่งผีตาโขนนำกันเด้อ ให้เข้ามาเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ครูว่าได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป หนทางก็บ่ค่อยจะอำนวยความสะดวกปานใดดอกญาติโยมเอ้ย เพราะว่าสิเป็นยุคใดสมัยใดก็ยังคือเก่าหนทาง อ่ะอย่างน้อยติดตามไปเบิ่งนำกัน อ่ะเข้าในเมืองปากลายแล้ว ใกล้จะฮอดหม้องผีตาโขนเพิ่นแล้วเด้อ อ่ะติดตามมาเบิ่งนำกัน ให้เข้ามาแล้วก็ดี
มันไฟวะเนาะ
ซ้ำกันกับอีตุกเขาบ้านนะ ถ้าก็รอหมู่แต่งตัวท่ารอหมู่พวก
ไปร่วมกันได้จังได๋
อืมพูดน่ะไปหม้อง กลางพุ่นน่ะศูนย์กลางมันพุ่นน่ะ ขบวนหนึ่งเนาะ อ่ะเห็นอีกแล้วขบวนหนึ่ง ที่ก็เป็นขบวน ผีตาโขน เมืองปากได้ ไป อ่าในเบื้องเนี่ย สำของหัวขอข่อยเลยล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา สุดยอด สำของหัวขอข่อยกองแดงกองแดงกองแดง นี่ละผีตะโขนเมืองปากได้ ถ่ายรูปก็บ่ได้เนาะ มีทั้งขบมีทั้งสาก หัวใหญ่พี่น้องหัวใหญ่ เบิ่ง เบิ่งซอยกันแน่พี่น้องมันเป็นรูปอีหยังล่ะเนี่ย ผีตะโขนแลน มาเบิ่งผีตะโขนมาเบิ่งผีตะโขน อยู่เมืองปากลาย นะ ประเทศลาวเฮาก็บ่แม่นมีเมืองเดียวแขวงเดียวนี่หวะมีผีตะโขน
แม่นเด้อ
อืม เป็นตาม่วนของเขาได้แล้ว อ่ะ ก็ได้เห็นแล้วผีตาโขนเมืองปากลาย เข้าไปเบิ่งในงาน นี่ขบวนใหญ่เนาะผีตาโขน เอาสิแนมหน้าเข้าไปอีหยังเหลือสิถ่ายรูปก็ดี อ่าผีตาโขนเมืองปากลาย มันแนมเห็นหงอยู่วะนะ <laughs> คือปิดหน้าปิดตาคักแท้
เห็น
มื้อนี้ก็แม่นขบวนแห่ ผีตาโขนเมืองปากลาย มีงาน
บ่ทันแม่นขบวนใหญ่ได้ทันรวมกัน
เนาะเขาจะมาร่วมกัน
โอ้แซ่บพอดเนาะ
งานโอท็อปสินค้าโอท็อป
มีบ่แบ่งหยังอีก
สิน สินค้าราคาถูกเอออยู่นี่ก็มี บ่มันไหลแล้วของแท้แล้ว
อืม เอ้าเด็กมันคือ
สินค้าราคาถูกเที่ยวงานเมืองปากลาย
ถือของสีขาว
ห้องสีสีขาว ประมาณน้ำเขาเนาะเขาเราเฮ็ดงานพี่ตะคน มาฝรั่งบ่แม่นฝรั่งออสเตร ยังวะ ออสเตรเลียบ่ ออสเตรเลีย อ่า ก็ได้ถ่ายให้เบิ่งแล้ว อ่าขอจบคลิปไปแต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนเด้อ